สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ <coughs> วันนี้จะเป็นการดูดวงรายปักษ์นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่มีผลตั้งแต่วันที่ 16 นะคะ จนถึงวันที่ 30 กรกฎาคมนะคะ 2564 นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์จะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ และมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมั่ง ในด้านการงานนะคะอันดับแรกหมอมองว่าคุณจะมีความรู้สึกเหนื่อยเนาะเหนื่อยกับงานที่ทำอยู่มีความท้อแท้รู้สึกว่าทำไมฉันตั้งใจทำทุกอย่าง ฉันผ่านทุกอย่างมาทำไมฉันยังรู้สึกเหนื่อยอยู่ หรือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตสักทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานเนาะด้านการเงินก็เหมือนกันคุณมีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเนาะอาจจะมีภาระหนี้สิน แล้วก็มีภาระที่ต้องแบกรับปัญหาทั้งครอบครัวด้วยนะคะ อาจจะมีการส่งเสียเลี้ยงดูเนาะพ่อแม่นะคะ ในด้านความรักนะคะ หมออาจจะมองว่าบางครั้งคุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามนะคะ ที่มีคนเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรือเราตกเป็นที่2เป็นที่รองเขานะคะ ได้รับเป็นอันดับ2วันรองเขาโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือบางครั้งเราอาจจะรู้ตัวแต่เรามีความเต็มใจนะคะและเต็มใจยอมรับในสิ่งที่เราเป็นนะคะเขาอาจจะเข้ามาดูแล support ให้ความช่วยเหลือเราก็เป็นไปได้แต่หมออยากให้มองดูดีๆ ในด้านของศีลธรรมนะคะ สำหรับ ในด้านความรู้สึกความคิดนะคะ หรือว่าการเจ็บป่วยหมอมองว่าคุณเฝ้าระวังการปวดหัวไมเกรน การเป็นโรคซึมเศร้าความเครียดวิตกกังวล เพราะเวลาที่คุณอยู่ ตัวคนเดียวกลางคืน คุณจะมีอาการนอนไม่หลับนะคะ มีความเครียดวิตกกังวลนะ อาจจะส่งผลให้อาจจะเกิดไมเกรนหรือว่าการปวดหัวฉับพลันได้นะคะ หมอให้เฝ้าระวังไว้นิดนึงเนาะสำหรับความรักนะคะ คนที่เข้ามาหมอมองว่าบางครั้งเราเป็นคนที่ให้ใจเขาก่อน บางทีคนรักเขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน หรือว่าเป็นเรื่องการเงินก็ได้เนาะหรือเรื่องหมายถึงว่าเรื่องร่างกายเราก็เป็นได้นะคะ เพื่อหวังผลประโยชน์เนาะมันอาจจะเป็นขึ้นได้ทั้งสองอย่างนะคะ หมอมองว่า ในครั้งนี้มีความรักที่มันรู้สึกเหมือนว่า มันยังไม่ใช่รักที่แท้จริงนะคะ และอาจจะมีการทะเลาะวิวาทนะคะกับแฟนหรือว่ามีปากมีเสียงกับเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านาย หรือว่าลูกน้องก็เป็นไปได้นะคะไพ่จะบอกได้ทั้งสองแบบนะคะ ให้มีการเฝ้าระวังบางทีมีความตึงกันมากไปไม่ลงตัวนะคะ อาจจะมีความเครียดเนาะ หมอนิ่มขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นค่าครูไว้ด้วยนะคะ การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ หมอนิ่มขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ เงินทองหลั่งไหลมาเทมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ